ได้จอกนี่ล่ะมาน่ะ
พาปลาขี้เดือด เขาเรียกว่าเขามาปล่อยเพิ่นจมอยู่นี่
อ๋อเพิ่นเอามาปล่อยไหม
เออปล่อยแล้วบัดที่นี่
บ่แม่นเพิ่นจะมาจากคุณบ่
มันไปติดกับใบพัดเรือมันไปยาก
เออน้องหานน่ะ
อืม อ่าพี่น้องไป โอ้บัดนี้เพิ่นมาตั้งอัน
ตอนเอาไปปล่อยสายอยู่หน้าก็มาแยก
ธูปเทียนข้างนอก <laughs>
น้ำคนละอันนั้นเนาะ
ไปพี่น้องไป เขาไปไหว้ปู่ข้างในอ๋อเพิ่นมีธูปเทียนข้างนอกตอนนี้
อันนี้เพิ่นได้เฮ็ดหยังไง
ธูปเทียนบูชาเอา เฮ้ยเด้เปิด
อ๋อเพิ่นได้บูชาเทียนธูปเทียน
เออ
บูชาไหมคะ
ตามศรัทธา
ตามศรัทธาบูชาไหมชาหยัง
นะพี่น้อง
ชาที่ที่ลา
ตามศรัทธา
บูชาธูป
เด้
ธูป
อ๋อถูกบ่
ธูปไปใต้เลข
ไปเด็กน้ำปูนบ่
หาต้องหาเบิ่งน้ำคนถือเลข
เบิ่งน้ำป่าว่ะ
อืม
เอาป้าเอาแล้วว่ะ
เรียบร้อย
เอาสีได้ใหญ่
แล้วแต่มักสีใดก็เอาไปโลด เอาสีใส่มาซื่อๆนี่ล่ะไปพี่น้องมันบูชาธูปเทียนเฮาว่าไป ธูปได้ธูปเลยสีนี่ สีคือเก่งใส่มาดิ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงยินดีต้อนรับสู่เกาะ ดอนพูเปิดหกโมงเช้าแล้วก็ปิดห้าโมงแลงพี่น้องเออเห็นงามแต่ว่าหันน้ำขึ้นมันก็สิเนาะน้ำขึ้นมันก็สิ
ไปจุดบ้านบ่ ไปจุดบ้านจุดนี้ก็ได้
จุดนี้ก็ได้จุดบ้านก็ได้
อ่ะจุดบ้านน้ำก็ได้ ขออีกอันหนึ่งปู <laughs> ขออีกอันหนึ่งปู <laughs> ขออีกอันหนึ่ง
อันเดียว ก่อนก่อน
ขออีกอันหนึ่งดิ
เอาเอามาเพิ่นให้อยู่บ่
เอาได้ไหมไปให้ไหมไปไปเอา
อยากจะศรัทธาเนาะ เอาบ่
แล้วแต่ เฮากับบริจาคไปซอยเพิ่นเลยดิให้เพิ่นมาบำรุง สถานที่ก็ว่าไป
เพิ่นไปใส่โอ้นั่นเด้
เหมือนจะเศร้าอยู่เนาะ อันนี้สำหรับจุดเก็บค่าบริการ และตอบแทนเด็ก สิบบาทผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ซาว ต่างชาติป่ะ อุ้ยเขาสิบอกอยู่ จักบาท
จ้า ใจแล้ว
เอาวะ
ไม่
จะได้ขึ้นสี่น้องบิดให้ขึ้น
บ่บ่ขึ้นละ
บ่ขึ้นสิที่ยืมของคือการทำบุญ
อ๋อโอเค
ยา
คือการทำบุญ
เออ
บ่บ่ได้บุญหลาย
อันนี้ยืมอยู่พุ่นที่ยืมอยู่ข้างใน
จะเอาแต่บุญเจ้าของมาติ
ยืมอยู่ข้างในอันนี้อันมุก จะได้ให้มุกอีก ไม่ค่อยให้อีกก็ได้วะไม่มีเศษละเดี๋ยวค่อยเอาอีกนะ บ่อันนี้คือให้เนี่ยยืมอยู่ข้างในบุดิ ยืมอยู่ข้างใน
ลืมตอนใดอ๋อโอ้ยลืมแล้ว
พุ่นจนลืมแล้ว
ไวคัก
ไอ้ว่าบ่มี
ลืมเลยสมองสมอง
ไอ้ว่าบ่มีเจ๊กหน่อยได้ได้เจ๊กหน่อย
ใส่เงินตรงนั้นครับ
อีหยังไอ้
น้ำมันตะเกียง
มา
ตะเกียงครับใช้จุดธูปจุดเทียนของ
เอาแม่ เอาไปผู้ละอัน
ขวดละยี่สิบบาทครับ
เอาเหรอ <laughs> เอาผู้เดียวก็ได้มั้งน่ะ
มีบ่อ๋อเพิ่น มีบ่
เพราะว่ามีเศษว่าเป็นหยังดอก
มีบ่ไอ้มีเศษให้เราบ่
เอาตั้งใส่ทุกคนบ่มันจังได
เออเอาโลด
ก็แล้วแต่ครับ
ก็แล้วแต่
เอาแล้วแต่แล้วโอ้บ่เป็นหยังดอกมั้งเดี๋ยวก่อนเฮาก็บ่ใส่ดอกอะ เอออธิษฐานเอาก็ได้ มันจกยากละ <laughs> ป่าพี่น้อง <coughs> แต่น้ำหันน้ำขึ้นมาตรงนี้ก็สิเป็น เป็นน้ำท่วมพี่น้องลุยมา นี่เพิ่นเอาทรายมาลง เพิ่นเอาทรายมาลงหรือมันเพิ่นเอาทรายมาลงมันมีเองเหรอฮะ ฮะทรายเพิ่นเอามาลงเนาะ
แป้งแล้วก็แล้วตัวเฮา
เพิ่นเอาทรายมาตืมแต่
เออเพิ่นเอาทรายมาเติมนี่
บ่ฮู้บ่เห็นแล้วก็แล้ว
อันใด
แล้วแต่ เจ้าเก่าเข้ามาแล้วแต่ใส่มันหลดอย่างนั้น
เอออย่าไปพูดถึงหยุด มามาหยุดหยุด
กระเป๋าหูดเนี่ย
ไป ไปพี่น้องไป
เนี่ยมองหูดหน่อยหูดหน่อย
พี่น้องผู้ใดมาบุญบานศาลเก่าหยังก็มาแก้บนตรงนี้เนาะ พระเจ้าก็สิตั้งมีพิธีแก้บกแก้บุญก็ว่าไป แล้วแต่สิขอหยังกัน มาแต่เช้าแปดโมงก็ดีบ่มีคนหลายเดี๋ยวก่อนคนหลายหลายก็บ่ไหวคน มันตั้งไว้สำหรับแก้บุญ ทำพิธี เขาเจ้าจัดพิธีแก้บุญ เขาก็มานี่ หาปู่ ทางที่ก็ได้ตัว ระวังเลยเนาะ ธูปเทียน อืม ไฟนี้ ไฟนี่บ่คือไฟพุ่นไฟนี่มั้ง ไฟพุ่นก็ได้เนาะ ไฟพุ่นก็ได้มั้ง อันนี้ดิผู้ชายธูปเทียนป่ะ อืมอันนี้ เขาต้องออกจากตะกร้าบ่
แม่นครับ
แม่นเนาะต้องออกจากตะกร้าพี่พี่ว่าพี่เคยมาออกจากตะกร้าดิต้องออกกระตา ใช่ไปขึ้นเพิ่นพุ่น อันนี้เขาสิไปพุ่นอันสอง น้ำเขาก็ไปหยาดพุ่นมันป่ะโอ้หยาดนี่เนาะ
ญาติอยู่นี่ครับ
หยาดอยู่นี่ อันนี้เขาไปปุ๋ยเนาะ
ครับ
ไปปุ๋ย